โอเคสวัสดีครับ ก็ เพิ่งกลับมาจากวาริน ก็ไป ช่วงนี้ ไป สมัครงาน ขี่รถบ่อย อ่ะเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้นี่ดูหัวยังเปียกๆเลยเนี่ย ไปสมัครงานหัวเปียกๆหน้าแดงหน้าดำ ขับรถมอไซค์ตากลม โอ้สุดยอด เขาเห็นหน้าเขาคงจะเอือมละอาเลยทำไมไม่แต่งหน้ามาบ้างเนี่ย ตอนออกจากบ้านนะมันแต่งหน้าไปอยู่นะ แต่ แต่พอถึงที่ที่ที่เราไปดู ไปดูไปสมัครงานนะ หน้านี่เปียก อาย อายคนแถวนั้น อายอายพนักงานที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เออ เนี่ยเพิ่งมาถึง เดี๋ยวก็ว่าจะออกไปอีกรอบนึง แต่พักตูดก่อน ไม่ไหว ขับรถเป็นตูดนี่ แดงเป็นตูดลิงหมดแล้ว วันนี้ก็น่าจะ อีกรอบ เพราะว่ามัน บรรยากาศมันพอไปได้อยู่ ดู ชุด ชุดเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ถอด รถก็จอดทิ้งไว้หน้าบ้านยังไม่ได้เก็บ โอ้ย ขับรถเนี่ย วันนี้ไม่รู้ ทะลุจากมุมไหนไปถึงมุมไหน ไปทุกที่ที่มีทาง ข้าวยังไม่กินตั้งแต่เช้าตอนไอตื่นเช้ามาขี่รถออกมา ขี่รถออกมา แล้วก็กินเอ็มร้อยไปขวดหนึ่ง ถ้าเป็นปกตินะถ้าไปวารินเนี่ยจะต้องขี่เข้าไอ ถนนกลางเมืองอยู่แล้วเป็นประจำที่ผมไป แต่วันนี้คิดพิเรนอะไรออกเส้นวงแหวน ตีเข้ามาวารินอีกรอบหนึ่ง <laughs> ตูดแดงหมดขับมอเตอร์ไซค์เล่น ก็ เหลืออีก เหลือ เหลือ เหลือไอ้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร เหลือ เหลือแค่อันเดียวอ่ะ ที่รออยู่ รออยู่ตอนนี้ก็คือ ฉีดยาเข็มที่สอง เข็มแรกฉีดไปแล้ว อือฮึ รอเข็มที่สอง ถ้าเข็มที่สองได้ก็ เยี่ยม แล้วอีก ตอนกลับมาถึงบ้าน ตอนกลับมาถึงบ้าน มองกระจกดูดูหน้าตัวเอง เฮ้ย มันไม่ใช่ <laughs> มัน มันเหมือนมึงไป ทำสงครามที่ไหนมานะ เออ หน้านี่มันเยิ้มแล้วก็ ทั้งแดงทั้งดำแล้วก็ไอ้หัวนี่หยองเป็นฝอยขัดหม้อ แล้วก็ว่า ออกจากบ้านนี่แล้วไอ้เราก็เต็มที่แล้วนะ ลงรองพื้นลงแป้งพับลง ทุกอย่างหวีผมรอ พอใส่หมวกกันน็อกเข้าไปแค่นั้นแหละ เรียบร้อย ยังก็ฝอยขัดหม้อหัว หน้านี้ว่าวันนี้ปวดตูดอีกแล้ว <laughs> คนบ้าอะไรขี่รถได้ทั้งวัน เพื่อนเพื่อนมันเห็นขี่รถมันบอกว่ามึงทำไมไม่ไปเป็นไรเดอร์ <laughs> ทำไมหน้ากูกลมๆเนี่ยวะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ทำไมหน้ามันกลมๆเนี่ยวะ กูหัวหยองยังกับฝอยขัดหม้อ ก็ โอ้โห เจอโจทย์ถอยก่อน ควายเต็มถนน จริงเว้ยก็โอเคแค่นี้แหละครับผม